สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ ตอนนี้ก็มีแพ็ค Legend Player แพ็คตำนานกลับมาให้เราได้ตามล่ากันในรูปแบบของ Box Draw คือใช้เหรียญ จี พี เปิดตามล่ากันนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้คลิปนี้มาดูคนนี้ก่อนครับ ใครที่ทำ full นักเตะตำนานเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ มาร์กอส คาฟูครับ แบ็คขวาตำนานทีมชาติบราซิลนะครับ ร่างนี้เป็นคาฟูวัย สามสิบสอง ปี ค่าพลังตันนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ ดูอาจจะไม่เยอะนะฮะ แต่นี่คือนักเตะตำนานนะครับ มีอะไรมากกว่าค่าพลังให้ค้นหากันนะครับ เกมรุกเติมเกมรุก เจ็ดสิบเก้า นะครับ ball control dribbling tight possession แปดสิบแปด แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับแบ็คนะครับผมส่งสั้นส่งยาว แปดสิบสี่ แปดสิบเจ็ด นะครับ จบสกอร์ เจ็ดสิบเอ็ด นะ เพราะบางทีอาจจะขึ้นไปลุ้นจบสกอร์ได้ด้วยนะครับผม ลูกบอลซ้าย แปดสิบเอ็ด นะฮะ สปีด แปดสิบห้า สปีดต้น แปดสิบสอง นะ อาจจะดูไม่เยอะ นี่นี่เป็นแบ็คคลาสสิกนะครับ เราพยายาม เอ่ออย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบกับแบ็คปัจจุบัน <laughs> ความแข็งแกร่ง แปดสิบเอ็ด นะฮะ balance เจ็ดสิบเจ็ด แต่ว่าความอึด เก้าสิบเก้า นะครับสำหรับคาฟูเนี่ยมีจุดเด่นที่ความอึดนะ เก้าสิบเก้า วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ตลอดทั้งเกมนะครับ เกมรับ แปดสิบสอง ball winning การเข้าปะทะบอล แปดสิบหก นะครับ ความดุดัน แปดสิบสาม นะครับผม เท้าหลักของคาฟูคือเท้าขวานะฮะ เป็นแบ็คขวาที่เท้าหลักคือเท้าขวา แต่เท้าซ้ายก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้เหมือนกันนะฮะ สกิลนะครับผมมีสกิลทั้งหมด แปด สกิลนะฮะ สามารถเปิดเพิ่มได้อีก หนึ่ง สกิลนะฮะ มีสกิลครองบอลอย่าง Flip Flap นะฮะ และมีสกิลซัมโบโลด้วย rising shot ก็มีนะ นี่เป็นแบ็คนะครับเนี่ย weighted pass นะครับ สกิลเปิดบอล pinpoint crossing เปิดบอลจากด้านข้างนะครับ มีสกิลลาโบน่าด้วย man marking acrobatic clear นะ ก็มี สอง สกิลเกมรับนะครับผม Playing Style จะเป็นแบ็คจอมบุกหรือว่า Offensive Full Back นั่นเองครับ นักเตะตำนาน Legend Player การ์ดสีทองนะครับ ถึงแม้ว่าค่าพลังเฉลี่ยรวมตามเกรดของการ์ดเนี่ย จะไปสู้ไอคอนไม่ได้ จะไปสู้ featured player ไม่ได้ หรือแม้กระทั่ง base player บางกลุ่มบางคนนะครับ ก็สู้ลำบากเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะ นักเตะ Legend Player นี่แหละครับ ก็อยู่คู่เกมนี้มาตั้งแต่ภาคแรก ๆ แล้วนะครับ ใครที่ชอบนักเตะตำนาน ใครที่อยากจะสะสมความคลาสสิกนะครับผมก็เก็บไว้ และที่สำคัญคือมันอยู่กับ ไอ ดี เราไปต่อภาคหน้าด้วยนะครับ ถ้าเกมยังไม่เปลี่ยนเงื่อนไขนั่นเองนะครับผม ทั้งนี้นะ ถ้าสำหรับใครที่ทำ full Legend Player การ์ดสีทองนะครับ แบ็คขวาตัวเลือกเนี่ย <laughs> ก็คงขาดนักเตะคนนี้ไม่ได้นะครับ มาร์กอส คาฟูนะฮะ แบ็คขวาตำนานทีมชาติบราซิลนะครับ ทางซ้ายก็ มีหลายคนนะโรเบโตคาร์ลอสลิซ่าลาซูเดนิสเออร์วินนะแต่ว่าทางขวาในตัวเลือกน้อยเหมือนกันนะแต่ก็มีบางคนที่จับ เบคเคนบาวเออร์นะมายืนเป็นแบ็คขวาก็ยืนพอได้ครับปักกีซองก็ยืนพอได้ครับแก้ขัดไปได้แต่ถ้าเกิดมีตัวเลือกจริงๆอะผมว่า คาฟูก็คงยังเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับนักเตะ Legend Player การ์ดสีทองที่เป็นตำแหน่งแบ็คขวาตัวหลักนั่นเองนะครับด้วยความอึดของเขานะสามารถวิ่งเติมเกมรุกได้ตลอดทั้งเกมนะฮะแล้วลงมาช่วยเกมรับได้ดีด้วยนะครับถึงแม้ว่าเราจะไปเปรียบเทียบในเรื่องของความเร็วนะฮะการเปิดบอลที่แม่นยำเนี่ยจะไปสู้นักเตะรุ่นปัจจุบันไม่ได้นะครับ แต่ตัวคาฟูเองเนี่ยเขามีความสมดุลอยู่ในตัวนะฮะคือเกมลุกเติมเกมลุกได้ครับแล้วก็วิ่งก็ไม่ได้ถือว่าอึดอัดอะไรนะแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับแบ็กสายจรวดอ่ะมันก็อึดอัดอยู่แล้วฮะ <laughs> แบ็กสายจรวดรุ่นใหม่ speed เก้าสิบเก้า speed เก้าสิบแปดหมด แต่ว่าแบ็กรุ่นใหม่นะแบ็กรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีความเก่งความเด่นอยู่ในตัวเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเลยนะครับอย่างเช่นสายจรวดนะฮะก็จะมี เอ่อเฮกเตอร์เบลินใช่ไหมแล้วก็เซจิโนเดสนะครับผมสายเปิดบอลแม่นๆนะฮะก็จะมีอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับสายเกมรับก็จะเป็นวานวิซาก้า อะไรประมาณนั้นเลยนะแต่สำหรับแบ็คคลาสสิกเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็น นักเตะที่มีความสามารถหลากหลายนะครับผมเอาไปทดแทนในแท็กติกของโค้ชแต่ละคนได้หลายสไตล์นะครับคาฟูก็สามารถเติมเกมลุกได้ครับความเร็วก็มีในระดับหนึ่งนะไม่ได้ถือว่าเชื่องช้าแต่ก็ไม่ได้เร็วนะ <laughs> เปิดบอลก็ได้ในระดับหนึ่งฮะมี skill รองรับในการเปิดบอลด้วยและเกมรับนะครับก็พอได้นะครับผมแต่ว่า ร่างพื้นฐานร่างเบื้องต้นเนี่ยไม่มี skill interception นะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะฮะใครอยากเพิ่มเกมรับมากขึ้นนะฮะไปเปิด skill interception ดูจังหวะการเข้าปะทะบอลนะครับเกมนี้เนี่ยเจอกับเอ็มบัปเป้ซึ่งผมมองว่าเกมรับของคาฟูเมื่อเจอนักเตะระดับอย่างเอ็มบัปเป้เนี่ย จับยากนะครับจับยากถ้ามาเล่นกับ featured player หรือ base player หรือว่าไอคอนสายจรวดแบบนี้เนี่ยจับยากนะ จานเห็นเปล่าหลายครั้งแล้วลุงฟูอ่ะโอ้ทำผมหลายครั้งละเออรู้นะรู้นะผมรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องมาใกล้โอ้โหแค่หยอกเด็กเอง <laughs> เอ็มบัปเป้ไม่พอใจแหมแค่ลุงหยอกหลานเองเนี่ยถ้านักเตะมี ball winning สูงกว่านี้หรือว่า interception ผมว่าจังหวะการเข้าน่าจะมีความเด็ดขาดมากกว่านะครับในเรื่องของการแย่งบอลนะ สำหรับ offensive fullback เนี่ยถ้าเกิดมิดฟิลด์ครองบอลอยู่นะฮะหมุนไปหมุนมาเนี่ยเดี๋ยวแบ็กเติมเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามิดฟิลด์ฉีกออกมาปีกนะครับ ตัวแบ็กเนี่ยจะหุบเข้าในแทนนะครับเหมือนเขาแทนตำแหน่งกันนะเป็น backup กันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจจังหวะการเคลื่อนที่ของ เอ ไอ นะฮะก็จะมีความเข้าใจในการต่อบอลมากขึ้นนะครับ ดูจังหวะการครองบอลความเร็วการพาบอลไปกับเท้าเนี่ยมันกระชากลำบากเหมือนกันนะถ้าเราไปเล่นกับ featured player หรือว่าไอคอนแบบ full team นะครับผมแต่ถ้าเล่นกับ legend ด้วยกันเนี่ยนี่คือแบ็คขวาที่ดีที่สุดเลยล่ะนะฮะ การจ่ายบอลสั้นการจ่ายบอลยาวนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ดูจังหวะนี้หน่อยครับการเข้าปะทะเนี่ย เนี่ยอันนี้คือ ปัญหาถ้าเกิดว่าเราไปเล่นกับนักเตะระดับ featured player หรือ base player อย่างเอ็มบัปเป้นะครับที่มีความคล่องตัวสูงนะครับการเข้าปะทะบอลเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี แต่เรื่องของการจ่ายบอลการ cross บอลจากด้านข้างเนี่ยก็พอถูๆไถๆได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับจังหวะของกองหน้าที่เราเปิดบอลไปด้วยผ่านบอลไปด้วย cross บอลไปด้วยนะครับดูจังหวะนี้นะครับ เติมขึ้นมา เราเปิดอันนี้ <laughs> จังหวะบอลแบบนี้เปิดยังไงก็ไม่แม่น ดูเกมรับอีกหน่อยครับเนี่ยการเข้าบอลเนี่ยมัน ถ้ามีบอล winning สูงๆนะครับหรือว่า interception ด้วยเนี่ย มันจะไม่ค่อยๆแย่งแบบนี้มันจะเข้าปึ๊กแล้ว คู่ต่อสู้เสียหลักเสียเหลี่ยมไปเลยนะฮะแล้วบอลกลับมาเป็นของฝั่งเราเลยนะครับแต่นี่มันต้องแบบคุกคิกคุกคิกนิดนึงอ่ะเหมือนแบบ ค่อยๆไปอ้อนบอลเขาอ่ะ <laughs> ดูฮะดูเกมรับนะครับดูต่อเนื่องเลย เนี่ย ผมว่ามันยังไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะเปิด skill interception เพิ่มนะครับ แต่ก็ดีที่สุดเลยครับสำหรับ Full Legend Player นะฮะสมัยก่อนในภาค สองพันยี่สิบ เนี่ยก็มีฮาเวเซนติด้วยนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยก็เป็นคู่กัดกันนะ <laughs> ดูจังหวะนี้นะครับขอเปิดแบบเน้นๆกองหน้าเราตัวเล็กไง เอาใหม่ครับเติมเกมลุกขึ้นมาเป็น Offensive Fullback อยู่แล้วนะครับ เติมอยู่แล้วแหละ จ่ายสั้นไปนะครับ แล้วฝากอินซากี้วน จ่ายยัดมาแล้วตักลูกนี้โอเว่นขึ้น บอลเข้าประตูไปแบบงงๆครับ เหมือนฉลับด้วยนะครับจังหวะจ่าย นี่เปิดเข้าไป ลูกบอลมันไม่ได้โค้งสวยเหมือนกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะเวลาจังหวะเปิด cross นะครับอ่ะทีนี้ ในเมื่อเราขาด interception นะครับผมจะพยายามเปิดให้เจอ interception นะครับผมว่าการเปิด skill เพิ่มเนี่ยมันก็ยากพอๆกับการเปิดแพ็คแล้ว <laughs> การเปิดแพ็คหานักเตะที่ต้องการ ว่ายากแล้วนะครับการเปิด skill ยากยิ่งกว่า บางคนเปิดไปโอ้โหหมดไปหลายสิบครึ่งร้อยหรือบางคนไปร้อยก็มีแต่ไม่ได้ skill ตามที่ต้องการนะครับในที่นี้คาฟูเนี่ยผมแนะนำ interception นะครับเพื่อเพิ่มเกมรับนะครับให้ หนักแน่นขึ้นนะฮะจังหวะการเข้าปะทะบอลนะครับ interception นะเพราะว่า skill เอ่อ man marking acrobatic clear เนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับผม เปิดไปแบบนี้เนี่ยคือแล้วแต่ดวงนะมันจะไปทดแทน skill ที่เราเปิดนะครับ คาฟูมีแปด skill นะฮะโอ้โห super sub <laughs> มีแปด skill นะครับเปิดเพิ่มได้เป็น skill ที่เก้านะครับผมจะเปิดให้ครบสิบ skill ไม่ได้นะ เปิดได้แค่อีกหนึ่ง skill นะครับพอเปิดใหม่มันก็จะไปทับแทนที่ skill ล่าสุดโอ้ดูสิส่วนใหญ่จะเจอ skill กองหน้าบ้าง skill ครองบอลบ้างนี่แบ็คนะ skill ทุ่มไกล ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับ skill ทุ่มไกล long range drive โอ้โห ยากอะยากนะฮะ ถ้าจะเอา skill ตามที่ต้องการ skill fence skill สับขาดูดิ skill ครองบอลมาทำไม <laughs> super sub มาอีกแล้วอะ <laughs> skill super sub เอ่อเงื่อนไขของไอเทมนี้เนี่ยบอกว่าจะเจอ skill ที่เหมาะสมกับตำแหน่งเท่านั้นนะ แต่ว่า super sub เนี่ยเป็น skill ของแบ็คด้วยเหรอ <laughs> เออ เงื่อนไขของ skill นี้เนี่ยเขาว่ากันว่านะในเกมนะคำอธิบายของไอเทมนี้เขาบอกว่าจะเจอแต่ skill ที่เหมาะสมกับตำแหน่งนะครับ แต่บางทีผมก็คิดว่ามันย้อนแย้ง long range shooting อ่ะก็เข้าใจได้นะแบ็คเติมขึ้นไปยิง <laughs> ยิงไกล cut behind turn ดู <laughs> ยังไม่ออกเลยเนี่ย ผมว่าผมหมดไปเยอะแล้วล่ะ หมดไปเยอะกับเออ fighting spirit ก็โอเคนะสำหรับแบ็คอะแต่แต่ว่าคาฟูไม่มี interception ไง เพราะฉะนั้นต้องการ interception นะฮะ ทุ่มไกลเนี่ยวนไปวนมานี่เนี่ยเหนื่อย <laughs> หมดไปเยอะแล้ว เออ ออกแล้ว โอ้โห ยิ่งกว่าเปิดแพ็คอีก interception นะ อย่ากดเพิ่มนะ กดเพิ่มมันไปทับ interception เลยนะ นี่แหละ skill ที่ต้องการแล้วก็ skill ที่แนะนำสำหรับมาร์กอสคาฟูนะฮะ อ่ะสำหรับมาร์กอสคาฟูนะครับ ค่าพลังหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับหนึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ชื่นชอบหลงไหล นักเตะ Legend Player นักเตะตำนานนะครับ ก็อาจจะมองข้ามไป แต่สำหรับใครที่สะสมนักเตะตำนาน หรือกำลังทำ full Legend Player การ์ดสีทองนะครับ แบ็คขวาคนนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับเพราะว่าตัวเลือกในเกมเนี่ยมันแทบไม่มีตัวอื่นที่ยืนได้เลยนะครับผมตัวนี้สุดๆแล้วสำหรับแบ็คขวา Legend Player นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Cafu. It is quite a run he's making here. Referee's given a throw. Played into space out wide.